ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตามหลักอริยสัจสี่ พระพุทธองค์ตรัสว่า เหตุแห่งความทุกข์คือตัณหา ตัณหาแปลว่าความทะยานอยาก มีอยู่สามอย่างด้วยกัน กามตัณหา ความทะยานอยากในเรื่องของกาม ภวตัณหา ความทะยานอยาก ในเรื่องของภพหรือที่อยู่ หรือความมีความเป็น วิภวตัณหา ความทะยานอยาก ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ทั้งสามอย่างนี้เป็นที่มาของความทุกข์ ในประการแรก พูดถึงเรื่องของกาม คำว่ากามะแปลว่าความใคร่ โดยตรงหมายถึงความรู้สึกเรื่องของเพศ เพศตรงกันข้ามระหว่างชายหญิง ถือว่าเป็นกามะ แต่ความหมายโดยละเอียด ความยินดีพอใจ ต่อสิ่งที่เราชอบ เช่นอย่างว่ารูปที่สวยงาม รูปดอกไม้ รูปกุหลาบสวยๆ เห็นแล้วเราชอบ ก็จัดเข้าในประเภทกามตัณหา ความชอบนั้น อาจจะมีมากอาจจะมีน้อย คือว่า ถ้ามีแต่เพียงน้อยนิดหน่อย หมายความว่าชอบโดยผิวเผินไม่มากนัก ความทะยานอยากมันก็น้อยไม่มาก แต่ถ้าเห็นแล้วติดอกติดใจ ก็จะเกิดความทะเยอทะยานอยากจะได้ ถ้า ไม่สมใจคือปรารถนาแล้วไม่ได้นี่มันจะเป็นทุกข์ นี้สอแสดงว่า <coughs> ที่มาของความทุกข์นั้นมันเริ่มต้นจากความอยากนี่เอง ในเรื่องของเสียงกลิ่นรส หรือสิ่งที่มาถูกต้องกายเรา ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน เริ่มต้นจะเกิดความรักความชอบ แต่ถ้าไม่สมใจ ก็จะเกิดโทสะ คืออารมณ์ที่เข้าไป ประทุษร้าย <coughs> เช่นคิดอยากจะขโมย หรืออาจจะทำลาย เหตุที่คนเราทะเลาะวิวาทกัน เช่นอย่างว่าตีรันฟันแทงเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคู่ชอบ ก็เนื่องมาจากกามราคะนี่เอง <coughs> แม้แต่ความสมปรารถนาในเรื่องกาม ก็เป็น เป็นเรื่องของภาระ เราจะเห็นได้อย่างชีวิตของครอบครัว ขึ้นต้น ก็คือว่าผู้ที่เป็นคู่รักคู่ครองก็ปรารถนามีลูกมีหลาน ลำพังแต่เพียงว่า ความเป็นผู้มีลูกมีหลาน ต่อวงวานย่านเครือ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าหากว่า <coughs> ความผูกพันติดต่อกัน จากลูกก็ไปหลานจากหลานก็ไปเหลน คือจะต้องรับผิดชอบต่อเนื่องกันเป็นภาระไม่รู้จักจบ ทำนองนี้เองที่ท่านเรียกว่าสังสารวัฏ คือมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ในลักษณะของวงกลม ก็แปลว่ามันย้อนกลับไปกลับมาไม่รู้จักจบ อย่างนี้เรียกว่าทุกข์ในสังสารวัฏ เริ่มต้นจากความรู้สึกเพียงความรักความชอบ แล้วมันจะผูกพันต่อเนื่อง ภาระในเรื่องของการบริหาร ชีวิตของครอบครัว นอกจากเราจะรับผิดชอบในเรื่องปากเรื่องท้อง ยังจะต้องประคับประคองจิตใจ คือ เหตุที่ก่อให้เกิดความไม่สบายกระทบกระเทือนใจ จะต้องมีความอดทน เหล่านี้เป็นต้น จึงกล่าวได้ว่า ตัณหา กามตัณหาเป็นที่มาของความทุกข์ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่นี้ ก็สอแสดงว่า ความสุข ในทางธรรม ซึ่งเป็นความสุขอย่างยิ่ง เช่นที่ตรัสว่านิพพานังปรมังสุขขัง ความดับกิเลสจะได้เป็นความสุข แสดงว่าตรงกันข้าม ต่อความรักความชอบ ตามธรรมดาชาวโลกโดยทั่วไป ถือว่าความสมปรารถนา ในสิ่งที่อยากได้ อยากได้สิ่งใดก็สมปรารถนาในสิ่งนั้น นั่นเป็นความสุข ตรงกันข้าม ผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้น จะต้อง ลดละ ความอยากนั้นให้น้อยลง จนกระทั่งไม่มีความอยาก หรือหมดความอยาก คำว่าไม่มีไม่ได้หมายความว่าคนหมดกิเลสแล้วนั้น ไม่ต้องกินไม่ต้องนอน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เรื่องที่เป็นธรรมชาติธรรมดา หิวต้องกินง่วงต้องหลับ มีการพักผ่อนตามโอกาส เป็นเรื่องธรรมดา ไม่จัดว่าเป็นตัณหา เพราะว่าความรู้สึกอันนั้นเป็นไปตามปกติธรรมดา แต่ถ้ากินไม่สมใจวุ่นวายเดือดร้อน ก็แปลว่าใจนั้นตกไปตามอำนาจของความอยาก การปฏิบัติตนจนกระทั่งทำจิต ไม่ให้ยินดียินร้าย คือความเสียใจ หรือความพอใจ ที่มากไปกว่าปกตินั้นไม่มี ลักษณะอย่างนั้นชื่อว่าพ้นไปแล้ว หรือ ความดับที่เรียกว่านิพพานนั่นเอง คำว่านิพพาน ไม่ได้หมายความถึงว่า มีที่ที่หนึ่งมีบ้านหนึ่งเมืองหนึ่ง หรือมีส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วเข้าไปอยู่ในส่วนนั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น นิพพานไม่มีภพไม่มีชาติ ไม่มีสิ่งใดๆทั้งสิ้นสิ่งใดที่มีอยู่โดยธรรมดาในโลกนี้ สิ่งนั้นจะไม่มีในนิพพาน เพราะว่านิพพานไม่มีภพมีชาติ ธรรมดาโลกนี้จะต้องมีทั้งมีสิ่งที่เป็นของคู่กัน เช่นมีหญิงมีชายมีมืดมีสว่าง แต่นิพพานนั้นจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ นี้เป็นเรื่องตรงกันข้าม อาดังนั้นผู้ที่มีจิตหลุดรอดแล้วนั้น แปลว่าไม่มีความผูกพันสิ่งใดๆทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความรู้ความเข้าใจ เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์สะอาด ไม่มีสิ่งใดที่จะเข้าไปผูกพันจิตใจก่อให้เกิดความรักความชัง ดังนั้นความสุข ที่บอกว่ามีอยู่สามประเภท คือความสุขในโลกนี้หมายถึงความสมปรารถนาในสิ่งที่อยากได้ ความสุขในโลกหน้า ได้แก่สวงสวรรค์บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วด้วยกามอันเป็นทิพย์ ส่วนความสุขที่นอกเหนือจากโลกทั้งสอง ก็แปลว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้จึงเรียกว่าเหนือกว่า คำว่าเหนือกว่า หมายถึงจิตใจที่เหนือจากอารมณ์ อารมณ์ที่จะก่อให้เกิดความรักความชังไม่มีจึงเรียกว่าโลกุตระ แปลว่าเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง นี้คือความหมายที่ว่า พ้นไปจากพ้นไปจากโลกทั้งสอง ถือว่าเป็นความบริสุทธิ์เป็นความสุขอย่างยิ่ง จึงเสนอเพื่อพิจารณา ขอให้ท่านผู้ฟังได้รับความปรารถนาดี มีความเจริญผาสุกจงทั่วกันทุกท่านเทอญ